เมนูเช้าวันนี้เป็นไข่กระทะ เราก็เลยดูมาแล้วสามคัน สวัสดีวันจันทร์ โอ้ ดูสิเมืองนี้หมอกลงหนักเลย เราสองคนกำลังมุ่งหน้าไปที่เมืองดาร์ลิงตัน เพื่อที่จะไปดูรถ รถมือสองคันเล็กๆ เอาไว้เป็นรถซื้อแกง รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไง
คันนี้เราเช็คประวัติในการทำ เอ็ม โอ ที ประวัติ clean มาก แต่พอเรามาดูตัวจริง คนที่เขาเป็น dealer เนาะก็คือเป็นคนซื้อรถซื้อมาขายไปนี่แหละ เขาก็เอากุญแจยื่นให้เราให้เราสตาร์ท <laughs> สตาร์ทครั้งแรกก็แชะแชะสตาร์ทไม่ติด เขาก็เลยไปเอาตัว jump start มา jump start พอสตาร์ทติดปรากฏว่าสายพานดัง ฮิวก็เลยถามครั้งล่าสุดที่เธอเปลี่ยนสายพานเธอเปลี่ยนเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย คันนี้เราก็เลยแบบว่าแห้วไป ก็เลยไม่ได้ซื้อ โชคดีแล้วล่ะที่เราเจอว่ามันมีปัญหาก่อนที่เราจะแบบตกหลุมไปซื้อ แล้วมันก็มีปัญหาให้เราต้องปวดหัว
หลังจากผิดหวังจากการดูรถเราก็เลยมาเติมพลังงานกันที่ จุดพักรถ สวัสดีวันอังคารค่ะ เมนูเช้าวันนี้เป็นไข่กระทะ
I'm in Ubon.
<laughs> เหมือนกินอยู่ที่อุบล ดินเนอร์วันนี้นะคะ เป็นลาบเป็ดค่ะ อันนี้โอใช้ผงโลโบทำนะ ได้กินลาบเป็ดทีไรแล้วนึกถึงสมัยตอนเป็นเด็กตอนที่อยู่กับย่า จะฆ่าเป็ด ฆ่าเป็ดในบ้าน เลี้ยงเป็ดเนาะ ฆ่าเป็ดแล้วก็ทำลาบเป็ดตอนเย็นๆ ตามด้วยของหวานสิ้นคิด <laughs> ของหวานที่ทำง่ายที่สุดในสามโรค สาคูข้าวโพด
ลา
อร่อยไหมลาบ
ลาเผ็ด เผ็ดนิดหน่อย
ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงครึ่ง ห้าโมงเย็น เรามีนัดนัดไปดูรถ <laughs> ตอนห้าโมงครึ่ง คือนัดหกโมงเย็นนั่นเอง You turn on the light?
Yes.
Thank you. ซึ่งมืดตื้อๆแล้ว จะมองเห็นหรือเปล่า
มันมืดมาก มองสภาพรถด้านนอกคือไม่รู้เรื่องเลย เจ้าของรถเขาก็เลยพาขับออกไปดูว่ารถยังขับได้นะอะไรเงี้ย รถสวยมากเลย คือแบบว่ารถวัยรุ่นมาก คือโอชอบนะ แต่มันก็มีอะไรที่ น่ากังวลก็คือหน้าจอตรงหน้าปัดไมล์มันเป็นไฟกระพริบกระพริบขึ้นตลอดเวลา โอก็ถามเขาว่าทำไมมันถึงมีไฟกระพริบตลอดเวลา เขาบอกว่าตอนเขาซื้อมามันก็เป็นแบบนี้ แล้วก็เลยถามถึงการบำรุงรักษาของเขาเวลาเขาเอารถเข้าศูนย์เขาไปเช็คที่ไหน เขาบอกว่าเขาไปเช็คตามอู่ต่างๆ แล้วก็ไม่ได้มีอินวอยแต่ว่าให้เงินสดอะไรเงี้ย มันก็เลยไม่มี record เราสองคนก็เลยรู้สึกว่า อืม มันเอ๊ะๆนะ
สวัสดีวันพุธ วันนี้เราสองคนมาดูรถอีกแล้วในเมืองนิวคาสเซิล There the car I can see orange one. This guy prepare it ready for your viewing. เราพากันไปทดลองขับรถคันนั้นเนาะ การขับโอเคไม่มีปัญหาอะไร โอนั่งด้านหลัง แล้วโอเห็นหลังคาบนเพดานเนี่ย เป็นลาขึ้นเต็มเลย โอก็เลยลองเอามือจับดู ปรากฏว่ามันเปียก โอก็เลยรู้เลยว่าหลังคามันรั่ว พอรถพอพอเขาขับวนรอบเสร็จ พอจอดโอก็บอกฮิวว่า มันมีนี่นะหลังคารั่ว ก็เลยพากันไปเปิดดูด้านหลัง แล้วก็ดูพยายามหาว่ามันรั่วจากตรงไหนเนาะ เราก็เลยบอกเขาว่าเออเดี๋ยวขอคิดดูก่อน ปัญหาใหญ่นะ ถ้าเจอไปดูรถแล้วรถที่จะซื้อมันหลังคารั่วเนี่ย น้ำมันเข้ามาได้ยังไงอ่ะ เออ แล้วรถสองคันแล้วที่เราไปดูอ่ะ คือพากัน maintenance แล้วไม่เก็บใบเสร็จ แล้วพากันไม่มี keep record ของประวัติในการซ่อมบำรุงรักษาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย พากันไม่ทำอะคือ พอเราดูแล้วถ้าเขาไม่ทำถ้าเขาไม่มีในอนาคตถ้าเราจะขายต่อมันจะขายยาก เราก็เลยดูมาแล้วสามคันไม่ได้เรื่องทั้งสามคัน เพราะว่าเรามาในนิวคาสเซิลเราเลยต้องมาหาอะไรกินกัน ไหนๆก็มาในความเจริญศิวิไลซ์แล้ว วันนี้ฮิวบอกว่าฮิวอยากกินข้าวหน้าปลาไหล ปรากฏว่าร้านอาหารญี่ปุ่นปิด เลยต้องมาจบกันที่แซบโนอุนากิ
No unagi.
<laughs> เป็นข้าวขาหมูแทน เธอ ฉันมาเจออันนี้ โปรโมชั่นสองกล่องเก้าปอนด์เก้าสิบโอ้ย ฉันจะเหมาแล้วเด้อ ฉันจะเหมาอย่างเยอะแยะมากมาย นานๆ เอ็ดดี้จะมานอนบนตัว ใช่ไหมเอ็ดดี้อยู่ที่อารมณ์เอ็ดดี้ครับ กินแบบ standard ทุเรียนที่คนจีนชอบก็คือกินแบบหึง อืม รสชาติสุกแบบ สุกแบบที่เขาเอาไปทำ เอาไปทำข้าวเหนียวทุเรียนอะ creamy แบบที่คนจีนชอบอะใครที่ชอบกรอบนอกนุ่มในจะไม่ชอบ
จบ vlog นี้ด้วยลีลาการก่อกวนของนักเลงประจำบ้าน <laughs> ถ้าโอกับฮิวอยู่ที่โต๊ะคอมพิวเตอร์ เขาก็จะมาก่อกวนแบบนี้ประจำค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาชมช่อง OH Life Vlog นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.